กระทรวงพาณิชย์นะคะเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนกับมาตรการลดค่าครองชีพค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาไปทำความรู้จักกับร้านอาหารในโครงการหนูนิดพาชิม ที่จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ ราคาประหยัดและที่สำคัญอร่อย เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน ซึ่งจะช่วยลดค่าครองชีพได้อย่างมาก ติดตามจากรายงานค่ะ
ข้าวแกงหลากหลายชนิดที่วางจำหน่ายอยู่ในร้านค้าแห่งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านค้าอีกหลายแห่งที่ได้เข้าร่วมโครงการหนูนิดพาชิมของกระทรวงพาณิชย์ ที่จำหน่ายอาหารในราคาประหยัดสะอาดและอร่อย โดยเจ้าของร้านข้าวแกงซุปเปอร์แซบย่านดินแดงบอกว่าทางร้านกำหนดราคาจำหน่ายข้าวราดแกงสองอย่างในราคา สามสิบ บาทมานานหลายปีแล้ว ซึ่งต้นทุนวัตถุดิบได้ปรับราคาสูงขึ้นมาตลอด แต่ที่ร้านยังไม่มีการปรับราคา และยังมีบริการน้ำซุป น้ำพริกผักสด และน้ำดื่มให้รับประทานฟรี ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าอย่างมาก
ก็แต่ก่อนนะขายยี่สิบห้านี่ก็สามสิบค่ะสามสิบสองอย่างสามสิบ บางคนลูกค้าเขาบอกขอเพิ่มข้าวหน่อยเราก็เพิ่มให้แล้วแต่ลูกค้าเขา ทานเยอะเราก็เพิ่มให้อย่างนี้ค่ะค่ะช่วยได้ช่วยกันไป ถูๆไถๆไปพออยู่ได้พออยู่รอดไม่คิดรวยค่ะพออยู่ได้ก็พอแล้ว ค่ะไม่เป็นหนี้เป็นสินก็ดีแล้วแหละ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
สอดคล้องกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เข้าร่วมโครงการหนูนิดชวนชิมเช่นกัน ยอมรับว่าต้นทุนวัตถุดิบมีราคาที่สูงขึ้น แม้จะทำให้ได้กำไรลดลง แต่ยังยืนยันที่จะจำหน่ายในราคาเดิม เพราะลูกค้าที่มาอุดหนุนเป็นคนทำงานประจำที่มีรายได้ไม่สูงมาก
ก็ สามสิบห้า ราคานี้เป็นปีแล้วค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะลูกค้าประจำก็ยังเยอะอยู่ ขาจรมันก็เยอะอะ <chuckles> ก็เลยพออยู่ได้ค่ะ วัตถุดิบ ก็ใช้อย่างดีทุกอย่างอะค่ะ ทำเองอะไรเอง
ขณะที่ประชาชนที่มารับประทานอาหารในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหนูนิดพาชิม ซึ่งถือเป็นลูกค้าประจำที่มารับประทาน เพราะเป็นการจำหน่ายอาหารที่มีราคาถูกกว่าที่อื่น และรสชาติอาหารอร่อย ได้ปริมาณเยอะ ซึ่งสนับสนุนให้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการนี้มากๆ
อืม ถูกนะคะ เพราะว่าที่อื่นอย่างต่ำก็ สามสิบห้าสี่สิบ ขึ้น แล้วก็น้ำก็ต้องซื้อ อันนี้ก็มีน้ำ น้ำพริกให้ แล้วก็มีซุป อ่า มีน้ำเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าปริมาณก็ให้ ให้เยอะ เออ อย่างน้อยถ้าเราไปกินที่อื่นบางทีให้น้อยก็มี แล้วก็ไม่อิ่มด้วย อะไรอย่างเงี้ย แพงด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอร่อยไม่เป็นไร แต่เนี่ยอร่อย ถูกด้วย
ก็ ก็ถูก สามสิบห้า บาทนี่ถือว่าถูกแล้วค่ะ ต่างกับที่อื่นบางเจ้าก็ สี่สิบ สี่สิบห้า ก็ใช้ได้ค่ะ อร่อยดี ก็อร่อย ปริมาณเหรอคะ ก็ ก็พอดีนะ ไม่มากเกินไป ไม่ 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 ไม่มากไม่น้อยก็พอดี พออิ่มค่ะ
โครงการหนูนิดพาชิมเป็นความร่วมมือของกระทรวงพาณิชย์และร้านค้ากว่า เจ็ดร้อย แห่งทั่วกรุงเทพที่ร่วมจำหน่ายอาหารราคาประหยัดเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อย ขณะเดียวกันได้ขยายโครงการไปยังร้านค้าตามต่างจังหวัดเพื่อช่วยลดค่าครองชีพประชาชนและถือเป็นมาตรการในการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ทีมข่าวเศรษฐกิจห้องข่าว เอ็น บี ที